สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยได้ยินไหมครับ ว่าของมือสองบางชิ้น ไม่ได้ขายเพราะอยากขาย แต่เจ้าของอยากทิ้งให้พ้นตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแนน เพื่อนของผมเอง แนนเป็นสายสะสมของวินเทจ โดยเฉพาะตุ๊กตา เธอชอบตุ๊กตาแบบเก่าๆ หน้าตาดูคลาสสิก แต่หลายตัวก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ วันหนึ่ง แนนไปเดินตลาดของเก่า เจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตั้งอยู่บนชั้นไม้เก่าๆ มันใส่ชุดกระโปรงสีขาวซีดๆ ผมทองหยิกยุ่งๆ ตาแก้วสีฟ้า แต่ตาเหมือนจ้องมองคนที่เดินผ่าน เจ้าของร้านบอกว่า ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของคนญี่ปุ่น มีอายุราว 50 ปี เจ้าของเดิมเป็นเด็กหญิงที่เสียชีวิตกะทันหัน บ้านฝรั่งเรียกว่า haunted doll แต่เจ้าของร้านแค่หัวเราะ แล้วบอกว่า เรื่องหลอกเด็กน่ะ อย่าไปเชื่อ แนนลังเล แต่สุดท้ายก็ซื้อกลับไป คืนแรกที่อยู่บ้าน แนนตั้งตุ๊กตาไว้บนชั้นหนังสือในห้องนอน ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเวลาประมาณตี 2 เธอตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียง ตึก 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 เหมือนอะไรบางอย่างตกลงบนพื้นไม้ เธอมองไปยังมุมห้อง ตุ๊กตานั้นไม่อยู่บนชั้นแล้ว เธอคิดว่าอาจจะตกลงมาเอง แต่พอเปิดไฟ มันนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียง เช้าวันต่อมา แนนรีบย้ายตุ๊กตาไปไว้ในตู้เก็บของ แล้วล็อกประตูไว้ แต่ทุกคืน เธอก็ยังได้ยินเสียงเดินเบาๆ บนพื้น เสียงหัวเราะแผ่วๆ แบบเด็กผู้หญิง บางคืน เธอรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งบนเตียงข้างๆ จนคืนที่สี่ เธอตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเจอสิ่งที่เธอจำจนตาย เธอหันไปเห็นเด็กผู้หญิง ใส่ชุดขาว ยืนหันหลังอยู่ที่ปลายเตียง เด็กคนนั้นยืนนิ่ง แล้วค่อยๆ หันหน้ามา เธอไม่มีตา ไม่มีปาก ใบหน้าเป็นหน้าของตุ๊กตาตัวนั้น แนนกรีดร้อง แล้วสลบไป พอรุ่งเช้า เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ชายฟัง พี่ชายไม่เชื่อ แต่ก็ช่วยค้นข้อมูลของตุ๊กตาตัวนี้ให้ แล้วเขาก็เจอบันทึกเก่าจากกระทู้ต่างประเทศ มีคนเคยเจอตุ๊กตาแบบเดียวกัน ขายผ่านร้านเดียวกัน คนคนนั้นเขียนว่า ตุ๊กตานี้เป็นของเด็กหญิงญี่ปุ่นที่ฆ่าตัวตาย โดยเอาเข็มปักหัวตัวเองตอนอายุ 8 ขวบ แม่ของเธอเก็บศพไว้กับตุ๊กตา 3 วัน ก่อนจะมอบให้วัดเผา แต่ตุ๊กตาตัวนี้มันไม่ถูกเผา มันหายไปก่อนถึงเชิงตะกอน และทุกบ้านที่มีตุ๊กตานี้ มักมีเสียงหัวเราะเด็กในตอนตี 2 แล้วสุดท้ายจะมีคนเสียสติอย่างไม่มีสาเหตุ แนนพยายามทิ้งตุ๊กตา แต่ไม่สำเร็จ เธอเอาไปวางที่ถังขยะหน้าบ้าน แต่วันรุ่งขึ้น มันกลับมาอยู่บนเตียงของเธออีกครั้ง ตอนนี้แนนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด พยายามตัดขาดทุกอย่าง ไม่แตะของมือสองอีกเลย และไม่เคยพูดถึงตุ๊กตาตัวนั้นอีกแม้แต่คำเดียว แต่ก่อนจาก เธอเคยพูดประโยคนึงกับผมที่ยังจำได้จนถึงตอนนี้ ของบางอย่างไม่ได้ถูกขายเพราะเจ้าของไม่ต้องการ แต่มันเป็นของที่ไม่ยอมให้ใครทิ้งมันได้ต่างหาก ทุกวันนี้ แนนยังมีอาการเหมือนคนละเมอตอนกลางคืน เธอมักจะพูดว่า น้องอยู่ไหนคะ อย่ากอดหนูเลย พี่จะไม่ทิ้งหนูแล้ว คุณยังอยากซื้อของมือสองอยู่หรือเปล่าครับ